สร้างจากเรื่องจริงผลงานใหม่ละครอิงประวัติศาสตร์ของดาวิกา ช่วงนี้ฮอตแล้วก็ปังไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับนางเอกซุปตาดังใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ตอนนี้มีแฟนคลับติดตามทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเป็นจำนวนมากแถมเจ้าตัวยังมีผลงานให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยปีนี้เป็นปีทองของเธอจริงๆล่าสุดสาวใหม่มีเสียงสั่นสะเทือนวงการอีกแล้วกับบทบาทใหม่ของเธอทาง วันดี Original ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มฟิล์มธนภัทรร่วมด้วยนักแสดงมากความสามารถตุ้ยธีรพัฒน์ซึ่งเป็นแนวพีเรียดย้อนยุคช่วงสมัยอยุธยาซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็คาดเดากันว่าสาวใหม่น่าจะรับบทบาทเป็นนางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สาวงามในสมัยอยุธยาที่ใช้ความสาวก้าวสู่อำนาจส่วนหนุ่มฟิล์มก็อาจจะรับบทเป็นขุนวรวงศาธิราชหนุ่มตุ้ยรับบทเป็นพระชัยราชา ซึ่งทุกบทบาทถือว่าเป็นตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่อย่างไรก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไป